ครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเรานะครับ PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้า Honda CB ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับอ่าคันนี้เป็นปี ยี่สิบสองเลยนะครับอ่าสวยๆนะครับคันนี้นะครับอ่าก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากคุณลูกค้านะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางแฟนเพจหรือทาง YouTube ให้เราด้วยนะครับ PK Superbike Nonthaburi นะครับ โอเคนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราไปดูรอบคันเลยดีกว่ามา ชุดหน้านะครับ เดิมๆนะครับ สวยๆ มีกล้องให้ด้วยนะครับ กล้องแต่งให้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็มีสปอตไลท์ให้นะครับ สวยๆเลยครับ หกตัวนะครับ สปอตไลท์นะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ สภาพนางฟ้าเลยครับ พร้อมไปลุยเลยครับคันนี้ สวยๆเลยนะครับ กล้องด้านหน้านะครับ สปอตไลท์นะครับ ซ้ายขวานะครับ ฝั่งละสามตัวนะครับ สวยๆเลยนะครับ โซ่แต่งนะครับ สวยๆเลย ปี๊บหลังสามใบนะครับ สวยๆเลยนะครับ กิ๊บกิ๊บสภาพนางฟ้าไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้นะฮะ มีกันดีดเสริมให้นะครับ ดอกยางแน่นๆนะครับ ดอกยางแน่นมากนะครับ เต็มๆเลย นี่สวยๆเลยนะครับ กันแข้งนะครับ สวยๆเลย เรามาฟังเสียงกันเลยดีกว่านะครับ อ่าท่อเดิมนะครับ นิ่มๆเงียบๆนะครับ สวยๆนะครับ คอท่อใสๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ลูกค้าเป็นไงครับ รถสภาพสวยๆอย่างนี้ครับ มีที่ร้านเรานะครับ PK Superbike Nonthaburi ครับ คัดรถสวยนะครับ อ่า ไม่ให้รถมีปัญหาแน่นอนนะครับ แล้วส่งมือถึงมือลูกค้านะครับ อ่า โอเคนะครับ PK Superbike นะครับ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมครับ สวัสดีครับ